สวัสดีค่ะ รายการเล่าข่าวดาราวันนี้กลับมาอยู่กับคุณผู้ชมอีกครั้งค่ะ ดาวอภิสราตอบชัดๆช่อง 3 ให้เงินชดเชยเท่าไหร่ หลังจากที่เลย์ออฟเปิดจำนวนเงินที่ได้รับช่อง 3 ชดเชยเท่าไหร่ ไปติดตามกันได้เลยค่ะ เรียกว่าสร้างความตกใจให้กับแฟนๆ ทางหน้าจอทีวีช่อง 3 ไม่น้อย หลังจากช่อง 3 ค่ะมีการประกาศแจ้งพนักงานว่าต้องลดจำนวนพนักงาน 30% เพื่อลดค่าใช้จ่าย โดยจะให้เงินชดเชยตามอายุการทำงานของพนักงาน ซึ่งผู้ประกาศข่าวสาวคนดังอย่างดาวอภิสราค่ะ ที่เธอเองก็อยู่กับช่อง 3 มานานถึง 19 ปี ก็โดนด้วยนะคะ ส่วนเมื่อโดนถามถึงเรื่องเงินชดเชย เจ้าตัวก็บอกค่ะว่าได้เงินชดเชยทั้งหมด 300 วัน ท่ามกลางแฟนๆที่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเสียดายมาก เพราะเพิ่มอายุงานอีกแค่ 1 ปีก็จะได้เงินชดเชยเป็น 400 วันแล้ว เพราะดาวทำงานมา 19 ปี จึงเข้าเกณฑ์เงินชดเชยอายุงานครบ 10 ปี แต่ไม่ครบ 20 ปีที่จ่ายค่าชดเชยไม่น้อยกว่า 300 วันนั่นเองค่ะ